ท่านมาสู่แดนอีสานก็หวังเจือจานธรรมที่ได้เห็น ให้หมู่คณะพระเณรไม่เว้นญาติโยมหญิงชายใดนั้นที่พากันมีใจใฝ่ธรรมให้ได้จดจำนำไปไตรตรอง พระเณรฆราวาสญาติโยมเลื่อมใสนิยมมากมายกายกองเคารพท่านศรัทธาเรื่องรองหลั่งไหลสายคงเนืองนองมากมายจะไปที่ไหนแดนใดร่มเย็นแผ่ซ่านกระเซ็นเย็นกายเย็นใจ เกือบทั่วทั้งภาคอีสานที่พระอาจารย์มั่นท่านสัญจร อบรมสั่งสอนจริกแรมรอนสอนธรรมทั่วไป ปฏิบัติ เลิศล้ำเคร่งครัดในทางธรรมวินัยอยู่ป่าเขาลำเนาไพรมิได้หวั่นไหวเพศภัยนานา ธุดงควัต ปฏิบัติให้เห็น ไม่ห่างไม่ว่างไม่เว้นพระเณรนั้นต่างไม่กังขา เด็ดเดี่ยวอาถรรพ์คืนวันไม่ขาดภาวนานำธรรมที่เห็นมานำมาสอนสั่งได้อย่างถึงใจ ท่านพาพระเณรอยู่รุกขมูลร่มไม้ในป่าในเขาในถ้ำเงื่อมผาและป่าช้าซึ่งล้วนเป็นสถานที่สงบเงียบเปล่าเปลี่ยวน่ากลัวพาบิณฑบาตเป็นกิจวัตรประจำของพระพาฉันรวมในบาตรไม่รับอาหารที่มีผู้ศรัทธาตามส่งทีหลังท่านไปพักณที่ใดพระเณรที่เป็นลูกศิษย์ตลอดฆราวาสญาติโยมนับวันแน่นหนามากขึ้นเป็นลำดับท่านพระอาจารย์มั่นกลับไปภาคอีสานเที่ยวนี้ทำให้ผู้คนและพระเณรตื่นตัวกันมากและมีความเคารพเชื่อฟังท่านอย่างถึงใจ เวลาท่านหาอุบายจะให้พระที่อาศัยอยู่กับท่านไปอยู่ป่าใดเขาใดพระที่ถูกระบุนามจะไม่ขัดขืนและเต็มใจไปปฏิบัติตามคำท่านบอกด้วยความเคารพจริงๆโดยไม่สนใจคิดว่าจะกลัวหรือจะเป็นจะตายอะไรเลยถ้ามีพระขี้กลัวเสือหรือกลัวผีไปอยู่ด้วยกับท่าน ท่านมักจะให้อยู่ไกลหมู่ไกลเพื่อนเป็นพิเศษเพื่อเป็นการฝึกทรมานกิเลสให้หายความขี้ขลาดของตัวเองเสียบ้างซึ่งได้ผลดีกว่าการปล่อยตามใจซึ่งไม่มีวันจะเกิดความกล้าหาญได้เลย ท่านไปอยู่ณที่แห่งใดที่นั่นร่มรื่นชื่นเย็นเสมอดังชาวบ้านถ้ำที่ท่าแขกฝั่งแม่น้ำโขงแห่งประเทศลาวซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ท่านพระอาจารย์มั่นพระอาจารย์เสาเคยไปพักก่อนหน้าที่ท่านไปเยือนเล็กน้อย ชาวบ้านนั้นเกิดเป็นโรคฝีดาษกันเกือบทั้งบ้านพอเห็นท่านไปเขาดีใจกันแทบตัวลอยพร้อมกับวิ่งออกมาต้อนรับและวิงวอนขอให้ท่านเป็นที่พึ่ง ท่านก็ให้เขาพากันมารับพระไตรสรณาคมคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแทนถือผีเพราะแต่ก่อนเขาพากันนับถือผีกันทั้งบ้านท่านแนะนำวิธีปฏิบัติให้เขาเช่นตอนเช้าตอนเย็นเวลาจะหลับนอนให้พากันไหว้พระสวดมนต์ก่อนและให้พากันทำวัดสวดมนต์ทุกๆเช้าเย็นพวกเขาก็ทำตามส่วนท่านเองก็ทำพิธีแผ่เมตตาและอื่นๆอันเป็นการภายในช่วยพวกเขาเป็นที่น่าประหลาดและอัศจรรย์ทันตาเห็นคนที่ล้มตายกันวันละหลายๆศพเรื่อยมาเพราะโรคนั้นกลับไม่มีใครตายอีกเลยนับแต่วันนั้นเป็นต้นมาแม้ที่กำลังเป็นอยู่ก็กลับหายไปอย่างรวดเร็วและไม่มีกำเริบอีกต่อไปราวกับปาฏิหาริย์ชาวบ้านเกิดความอัศจรรย์ไม่เคยเห็นและไม่คาดฝันว่าจะเป็นไปได้ถึงเพียงนี้ยิ่งเกิดความเลื่อมใสกันทั้งบ้านตลอดลูกหลานติดต่อสืบเนื่องกันมากระทั่งทุกวันนี้นี่คืออำนาจแห่งธรรมของท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโต